ด้านขวานี่
เดี๋ยวก็ขอตัวนะอ่ะทานได้ไหมทาน ขอตัวนะ
บางทีต้องรวมเยอะอย่างเงี้ยค่ะน้องหมาก็
เอาลงมา
อ่ามั่นใจหน่อย
ค่อยๆลง ชืบมาชืบไปโอ้โหไปน่ารักมาก ชืบอุ๊ยแข่งกันแข่งกันแข่งกันเก่งมาก เก่งมากลูกเก่ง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  ชืบไปไปไป ปุ้งโอ้โหถีบตัวพ่อด้วย ถีบตัว มา
ใส่ชูชีพและมั่นใจมากขึ้น
เก่งมากลูกไปที่ฟัง เก่ง ถามพ่อเลย ไปโถต้องให้พ่อมาช่วยใช่ไหมลูก เก่งมากเลยคนเก่งเก่งมาก ชึม โอ้โหเก่งจริงๆเลยนะ ตุ้ม เก่ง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 ค่อยๆฝึกลูกมาไหว้ครั้งแรกค่อยๆฝึกไปก่อนยังไม่ต้องเหนื่อยมาก วันนี้แบบไม่ต้องเอาเหนื่อยมากลูก
ไม่เคยลงสระลึก
วันนี้เอาแบบชิวๆไปก่อนลูก วันนี้เอาแบบชิวๆสัก10-15 นาทีก่อน เดี๋ยวรอบหน้าก็เปลี่ยนเป็นครึ่งชั่วโมง เฮ้ยเฮ้ย ลงลงไหม ลงไหม ลงไหม ลงไป ชิม เดี๋ยวพ่อตามไปด้วยชิมเก่งมากเลย เก่งมากโอ้โห หมุนกลับไปหมุนกลับมาเมื่อกี้หมุนกลับมาฝั่งลูกเอาว่าเองเลย แข่งกับพ่อไหม1 2ใครถึงก่อนชนะใครถึงก่อนชนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้โอ้พ่อแพ้เมื่อกี้ชนะ
โอ้ขึ้นเองได้ด้ว้ย
โอ พ่อแพ้เมื่อกี้อ่ะ พ่อแพ้เมื่อกี้แล้ว เมื่อกี้เก่ง เก่งมาก เก่งจัง โอ้โห เมื่อกี้เก่งเอาเยอะเหรอจะไปเยอะเหรอจะไป เพราะเหนื่อยตอนเนี้ยเพราะเหนื่อยแทนหนูเลยนะ อุ้ย ฮึบ อุ้ย นี่ อยู่นี่